ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดียวเลยครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะเราอยู่กันกับเกมลูกรักอย่าง Anime Universe Simulator กันอีกแล้วนะ เออ เย่ซึ่งที่เราเรียกมันว่าเป็นเกมลูกรักนะ เพราะว่าคลิปล่าสุดเนาะไอคลิปที่เป็นโยริอิจินะ ที่เราดูโยริอิจิเนี่ยเราสุ่ม passive ได้ passive ที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าง Super Sonic นะเออ นั่นแหละมันคือดวงที่ค่อนข้างดีมากนะ เราเลยอวยเกมนั้นเป็นเกมลูกรักไปแล้วกันเนาะเออ นั่นแหละนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอีเกมนี้กันเนาะซึ่งในวันนี้มันมีอัปเดตเข้ามานะ ก็เป็นอัปเดตสามอย่างโลกไททันเนาะเออ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าอัปเดตสามเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเข้ามากันบ้างเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ใส่โค้ดก่อนแล้วเราค่อยไปอ่าน patch แล้วกันเนาะเออปึ๊บนี่ ซึ่งโค้ดก็ตามนี้เลยนะ lumbering เนาะเออ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะ เออปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอใส่แล้วเราก็จะได้ luck potion กับ damage potion นะ เออ นั่นแหละ น่าจะเป็น luck ธรรมดาใช่ปะน่าจะเป็น luck ธรรมดาเนาะกับ damage potion นะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาอ่าน patch นะแล้วกันเนาะสำหรับอัปเดตสามนะ เออ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะ มันอัปเดตโลกไททันเนาะสำหรับอัปเดตสามนะ เออ แล้วก็เพิ่มตัวละครมา สิบสาม ตัวนะ เออ นั่นแหละ ตัว Robux ตัวตู้เนาะ เออ แล้วก็เพิ่มที่ขี่ใหม่เป็นไททันเนาะ เออ ก็คืออันที่ทำ quest นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ แล้วก็เพิ่มเลเวลของตัวละครเป็นเลเวลเก้าสิบนะ นั่นแหละ แล้วก็ New Lumbering Arena ก็คือ Arena ใหม่เนาะ เออ เดี๋ยวค่อยพาไปดูกัน แล้วก็ Curse Arena เนาะ เออ ซึ่ง Curse Arena เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหัวข้อต่อไปก็คือ New Evolution Machine หรือว่าตัวละคร craft นั่นแหละนะ เออ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะ แล้วก็ Daily Spin Wheel ก็คือกงล้อรายวันนะเนาะ เออ แล้วก็ Buff Crystal Open Speed ก็คือ Game Pass ที่เปิดเร็วอ่ะมัน buff เนาะ เออ แล้วก็อันนี้บวกหนึ่ง Animal Equip Upgrade ก็คือมี quest ที่จะทำให้เราได้ใส่ตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะ สุดท้ายก็เป็นบวกสาม luck event เนาะ ซึ่งในวันที่เราอัดคลิปเนี้ย คือมันเอา luck นี้ออกไปแล้วนะ มันถึงวันแค่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เนาะ ซึ่งวันที่เราอัดเนี่ยคือวันที่หนึ่งเนาะ เออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ patch เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนสิ่งอื่นใดเลยเออ เออ ก็สำหรับตัวละครในตู้หลักธรรมดาเนี่ย ก็จะมีเจ้ามิกาสะนะ เอเลนเนาะ ฮันจิ แอนนี่ รีวาย แล้วก็มิสติกเป็นเจ้าอามินเนาะ ส่วนตู้ Robux เนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ แต่เดาไว้นะ น่าจะมีไลเนอร์ เบโทส แล้วก็เออร์วินเนาะ แต่อีกตัวนึงไม่ค่อยแน่ใจนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามี waifu อย่างพีคเข้ามาไหม แต่น่าจะไม่มีมั้ง เพราะจากที่ดูเผินๆเนี่ยตัวละครเป็นผู้ชายหมดเลยนะ เออ ก็นั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครในตู้หลักกันหน่อยละกันเนาะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับทั้งโมเดลทั้งเอฟเฟกต์เนาะ ไป ก็โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับเจ้ามิกาสะกันก่อนแล้วกันเนาะซึ่งเจ้ามิกาสะเนาะโมเดลก็เป็นประมาณนี้สำหรับร่างธรรมดาก็เป็นหน่วยสำรวจทั่วๆไปเนาะชุดสำหรับชุดของมันนะส่วนร่าง shiny ก็น่าจะเป็นชุดตอนที่ไม่ได้สู้รบกับพวกไททันมั้งแบบว่าตอนอยู่ในเมืองธรรมดาธรรมดามั้งคือเราไม่ค่อยรู้เรื่องชุดมันเท่าไหร่นะเออก็เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์เลยแล้วกันนะ ก็สำหรับเจ้ามิกาสะเนี่ยจะตีประมาณห้าฮิตเนาะเออปุ๊บ เอาไม่ตีไปละพี่เดี๋ยวดู skill อ่า skill โจมตีของเจ้ามิกาสะก็จะเป็นการใช้มีดดาบของมันเนาะในการฟันรัวๆนะเออเราไม่รู้นะว่าอาวุธที่มิกาสะใช้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะเขาเรียกว่ามีดดาบแล้วกันนะเออเออนั่นแหละนะ ก็นั่นแหละสำหรับเจ้ามิกาสะเนาะตีห้าฮิตแล้วก็ skill การโจมตีเป็นการใช้มีดดาบฟันรัวๆเนาะเออถ้าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะสำหรับเจ้ามิกาสะเนาะ แต่หน้าตาแม่งโคตรขรึมเข้มเข็มขึ้มเลยสำหรับเจ้ามิกาสะเนี่ยเออ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้ามิกาสะเนาะเดี๋ยวเราไปดูเอเลนกันต่อเลย ก็โอเคนะสำหรับเจ้าเอเลนเนาะโมเดลมันก็เป็นประมาณนี้นะก็คือร่างธรรมดาเนี่ยหรือว่าร่าง normal เนี่ยนะมันใส่ชุดคล้ายๆกับเจ้ามิกาสะเนาะเออส่วนร่าง shiny เนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจนะว่าใช่ร่างตอนที่เป็นหน่วยสำรวจแบบเต็มตัวแล้วหรือเปล่านะเออ แต่ว่าร่างแรกเนี่ยมันเป็นแบบมิกาสะเลยนะเออส่วนร่าง shiny เราไม่ค่อยแน่ใจเรื่องชุดเท่าไหร่นะ เออนั่นแหละนะเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill กันหน่อยละกันเนาะ ก็สำหรับเจ้าเอเลนเนาะมันตีอยู่ที่ประมาณห้าฮิตนะเออถ้าเท่ากับมิกาสะเลยนะเออ ก็จะเป็นการแปลงร่างเป็นไททันจู่โจมเนาะแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อยมอนนะนะเออซึ่งตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเออ แต่ว่าในสเกลของตัวละครประมาณนี้ก็น่าจะใหญ่พอแล้วมั้งเออปั๊บ เนี่ยแปลงร่างเป็นไททันจู่โจมแล้วก็ต่อยมอนเนาะ ซึ่งอืมจะบอกว่าเท่ไหมมันก็เท่อยู่แหละมั้งแต่ว่ามันไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องเอฟเฟกต์เนาะ หรือว่าเราเปิด <laughs> มันขีดมันน้อยว่ามันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออ ก็น่าเลยนะประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าเอเลนนะเดี๋ยวเราไปดูฮันจิกันต่อเลยแล้วกันเนาะไป ก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลของเจ้าฮันจินะร่างธรรมดาก็เหมือนเดิมนะแต่งตัวเหมือนพวกเอเลนกับมิกาสะเลยเนาะ แล้วก็ปิดตาข้างหนึ่งนะส่วนร่าง shiny เนี่ยมันเป็นแบบ เหมือนจะเป็นร่างที่ไม่ได้ใส่ผ้าคลุมปะ ไม่ค่อยแน่ใจนะแล้วก็เหมือนเจ๊แกจะยังไม่ได้ปิดลูกตาข้างหนึ่งนะ น่าจะเป็นช่วงสมัยก่อนที่จะเป็นร่างธรรมดามั้งอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะเออ ก็เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ของฮันจิกันนิดนึงแล้วกันเนาะเออ ก็เจ้าฮันจินะตีสี่ฮิตนะตีน้อยกว่าชาวบ้านเขาเลยนะในตอนเนี้ยเออก็ อ่าก็จะเป็นการใช้หอกสายฟ้านะสำหรับเจ้าฮันจิเนาะ ซึ่ง ตัวละคร ที่มันอัพมาเนี่ยมันน่าจะเป็นภาคแรกๆปะแต่ทำไมฮันจิถึงใช้หอกสายฟ้าวะ จริงๆใช้สับเหมือนมิกาสะก็ได้นะหรือว่าเกมของกลัวท่ามันซ้ำกันวะ <laughs> ไม่ดิแต่ถ้าจะเอาร่าง ร่างหอกสายฟ้ามันก็ควรเปลี่ยนชุดเป็นภาคสี่ปะวะ เออ เออมั้งไม่เข้าใจเหมือนกันอะ แต่ก็นั่นแหละอืมมันชุดมันภาคแรกๆมันก็ไม่ควรใช้หอกสายฟ้าปะวะเออแต่นั่นแหละอย่าไปเอาอะไรมากนะเออเขาทำมาให้เล่นก็ดีขนาดไหนละเออก็ประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าฮันจิเนาะเดี๋ยวเราไปดูแอนนี่กันต่อเลยแล้วกันนะไป ก็สำหรับเจ้าแอนนี่เนาะก็โมเดลเป็นประมาณนี้นะซึ่งส่วนตัวแล้วกูชอบโมเดลของเจ้าแอนนี่เกมนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องหน้าตาของตัวละครเนี่ยดูหน้าดิหน้าโคตรเจ๋ เอ๊ะเจ๋คือหาเลยหน้าโคตรเท่อะเออแต่ติดเรื่องเดียวคือทรงผมมันดูสว่างไปนิดนึงมันไม่รู้ว่ามันสีทองหรือว่ามันเหลืองนะแต่ส่วนตัวคิดว่ามันสีเหลืองไปหน่อยนะเออผมทองแต่มันออกเหลืองประมาณนั้นอ่ะเออ ไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เรื่องทรงผมมันเนาะเออ ก็สำหรับร่างธรรมดาก็เหมือนกับเจ้าตัวแรกๆนั่นแหละเออเป็นชุดหน่วยสำรวจเนาะแต่ตรงเนี้ย เป็นม้านะ น่าจะยศสูงกว่าเอเลนมั้งคือเราดูก็จริงแต่ว่าไม่ได้ดูแบบเจาะลึกขนาดนั้นหรือว่ากูลืมเนื้อเรื่องไปแล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะเออ ส่วนร่างชายนี่เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่เอาเสื้อนอกออกเนาะเออก็จะเป็นเขาเรียกว่าเสื้อที่อยู่ข้างในไอ้เสื้อขาวๆข้างในเนี่ยเออประมาณนั้นมั้งถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของเจ้าแอนนี่กันแล้วกันนะไป สำหรับเจ้าแอนนี่นะก็ตีประมาณห้าฮิตเนาะเออปึ๊บ โอเคก็แปลงร่างเป็นไททันเหมือนกับเจ้าเอเลนเนาะแต่คราวนี้เป็นไททันหญิงนะแล้วก็ทุบ ทุบใช่ไหม ไหนดูดิ เอเลนมันต่อยใช่ไหมแต่อันนี้คือทุบนะสำหรับเจ้าแอนนี่เนาะปึ๊บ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 ห้าห้าฮิตนะ ปึ๊บแปลงร่างเป็นไททันหญิงแล้วก็ทุบอ่าใช่เป็นไททันหญิงแล้วทุบนะส่วนเอเลนน่าจะต่อยเนาะเออ ก็นั่นแหละสำหรับ skill เอฟเฟกของแอนนี่ถือว่าสวยดีนะเออแต่เรื่อง particle มันดูธรรมดาไปนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าแอนนี่นะเดี๋ยวเราไปดู หัวหน้าหน่วยรีวายกันต่อเลยแล้วกันเนาะไป ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ้าหัวหน้าหน่วยรีวายก็เป็นประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกไปเนาะรีวายก็ โมเดลเหมือนกับไอตัวละครแรกๆที่เราดูมากันนะสำหรับเรื่องชุดในร่างธรรมดาเนาะคือชุดมันก็คล้ายๆกันหมดเนาะแต่ว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยชุดของแบบรีวายเนี่ยมันน่าจะยศยศสูงสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะอันนี้คือไม่แน่ใจเรื่องชุดจริงๆเว้ยเออส่วนร่างธรรมดาเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับแอนนี่มั้งคือร่างที่แบบไม่ได้ใส่เสื้อนอกเนาะเออแบบชุด อยู่บ้านสงบเสงี่ยมอะไรแบบนี้ไม่ได้ต่อสู้กับใครมั้งเออก็อย่างที่บอกไปนะถ้าข้อมูลเรื่องชุดผิดก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้จริงๆเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill ของเจ้าหัวหน้าหน่วยรีวายกันเลยแล้วกันเนาะไป ก็สำหรับหัวหน้าหน่วยรีวายเนาะตีประมาณห้าฮิตเหมือนกันนะเออปึ๊บปึ๊บ ถอยหลัง อ่า ก็จะเป็นการใช้มีดดาบฟันไททันเนาะ ก็คือการใช้สลิงแล้วก็ใช้มีดดาบฟันนะ จริงๆฮันจิน่าจะใช้ท่านี้นะ เออ ไหนๆยังไม่ภาคสี่อ่ะ ก็น่าจะใช้ท่าเหมือนกับรีวายก็ได้นะ เออ กระโดดถอยหลังยิงสลิง แต่เราไม่เห็นสลิงมันนะ เออ ก็คือกระโดดแล้วพุ่งไปนะ แต่เราไม่เห็นสลิงมันนะ เออ เนี่ยแหละข้อตินิดนึงคือเราไม่เห็นสลิงมันนะ ส่วนหน้าตาคือพี่แกโคตรเท่อะดูหน้าดิ โคตรเข้มขรึมเลยครับ สุภาพบุรุษสุดซอย เนี่ยแต่เราไม่เห็นสลิงมันนะ เออ เสียดายแค่นี้จริงๆเนาะ ก็ได้แหละประมาณนี้นะสำหรับเจ้ารีวายเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอามินกันต่อเลยแล้วกันนะ ไป ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าน้องอามินกันต่อเลยแล้วกันเนาะ สำหรับอามินเนี่ย โมเดลมันก็เท่นะ แต่ทำไมร่างแรกทรงผมมันแปลกๆวะ <laughs> แม่งไม่คุ้นตาเลยพอทำผมอย่างเงี้ย สีผมไม่คล้ายกับแอนนี่เลยนะ เหลืองเตาะเลยอะเออ แล้วดูโมเดลมัน โดยเรื่องโมเดลอะมันดีนะ แต่ติดใจที่เรื่องทรงผมมันแปลกๆนิดเดียวแค่นั้นเองนะ เออ ส่วนร่างชายนี่เนาะก็ตัดผมบ๊อบมาเลยนะ เราไม่รู้ว่าผมทรงนี้เขาเรียกว่าผมทรงอะไรนะ เออ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นภาคสี่นะ เออเนี่ยฮันจีไหนๆก็จะใช้หอกสายฟ้าก็เปลี่ยนชุดเป็นภาคสี่แบบอามินไปเลยก็ได้นะ เออ แล้วก็มีเป็นผ้าคลุมโผล่ขึ้นมาเนาะ เออ ก็ประมาณนี้สำหรับโมเดลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเอฟเฟกต์กันเลยแล้วนะ ไป ก็ตีกับพี่ซีกนี่แหละ เพราะว่าอามินมัน damage ค่อนข้างเยอะนะ เออ ปั๊บก็สำหรับอามินตีห้าฮิตเนาะ ปึ๊บ โอเค ก็จะแปลงร่างเป็นไททันหกสิบเมตรเนาะ แล้วก็กระทืบนะ เออ ตัวใหญ่กว่าซีกอีก อ่ะในเรื่องมันก็ตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วเนาะ เออ ปึ๊บปึ๊บ ตีประมาณห้าฮิต แปลงร่างเป็นไททันหกสิบเมตร กระทืบเปี้ยง โอเค เดี๋ยวเราลองไปเทียบกับหกสิบเมตรที่อยู่ใน map หน่อยละกันว่าเป็นยังไงนะ เออ ก็โอเค อันนี้ก็เป็นโมเดลของเจ้าไททันหกสิบเมตรใน map เนาะ เดี๋ยวเราลองวัดกับอามินหน่อยละกันนะว่าตัวมันจะประมาณนี้หรือว่าใหญ่กว่าหรือเปล่า แต่มองเผินๆ กูว่าตัวน่าจะใหญ่กว่าว่ะ นะ โอ้โห กระจ้อยร่อยเลย บอส map กระจ้อยร่อยเลย เดี๋ยวขอดูอีกทีนะ เชิบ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 ตีห้าฮิตนะ เชิบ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 โอ้โห ดู คือไททันหกสิบเมตร เป็นตัวกระจ้อยร่อยไปเลยอ่ะ เออ <laughs> ก็ได้แหละเนาะ ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครที่อยู่ในตู้เนาะ เออ ก็โอเคนะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาคุยหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องพวก curse การ อีโว อะไรพวกนี้กันบ้างแล้วกันเนาะ ซึ่งเรื่องการ อีโว ตัวละครเนี่ยให้เรามาตรง Arena Plaza เนาะมันจะมีเห็นไหม Evolution เนี่ยอยู่ข้างๆกับ รถ รถเขาเรียกว่ารถอะไรวะ รถรถตู้มั้งไม่รู้อะตู้รถอะไรสักอย่างของเซนกุเนาะเออเนี่ย Evolution นะ ซึ่งตอนนี้เราสามารถ Evolution ได้แค่สองตัวก็คือเขาเรียกว่า craft แล้วกันเออเรียก craft ง่ายกว่า ซึ่งเราจะ craft ตัวละครได้แค่สองตัวนะคือตัวที่ได้จากโลกดราก้อนบอลอย่างเจ้าโกจิต้าเนาะซึ่งมี spoil ใน Discord ไปแล้วเนาะแล้วก็เจ้าเอเลนภาคสี่นะใน map ไททันล่าสุดเนาะเออซึ่งวัตถุดิบในการใช้เนี่ยร่างธรรมดาเนาะ ก็คือใช้ตัวระดับ common ของโลกนั้น แล้วก็ตัว mythic ของโลกนั้นเนาะเออ ให้พูดง่ายๆก็อย่างนั้นแหละนะ ก็คือนั่นแหละนะ ส่วนร่าง shiny เนี่ยใช้เป็น shiny common สองตัว เออ แต่เออก็คงเท่ากันแหละมั้ง ส่วนแล้วก็ใช้เป็น mythic mythic shiny เนี่ยหกตัว กูก็ไม่เข้าใจทำไมใช้ mythic shiny ตั้งหกตัว ทั้งๆที่สามตัวก็พอแล้วปะเออ ซึ่ง กูอยากได้เอเลน shiny มากค่อนข้างที่จะเท่นะพีเสดิร์ดเนี่ยเออ แต่แม่งใช้อาร์มินตั้งหกตัว ซึ่งตอนนี้กูเพิ่งได้แค่สอง อันนี้คือเปิดตอนที่มัน boost luck ด้วยนะ ได้แค่สอง แล้วคิดดูตอนเนี้ยเหลือ luck อยู่แค่ สามจุดห้าเนี่ยมันจะได้ไหมล่ะ เออ นั่นแหละนะ เออ เดี๋ยวไว้ มีโอกาสจะพยายามทำให้ได้ร่าง shiny แล้วกันนะ เออ ส่วนเรื่องตัว craft ธรรมดากับตัวลับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เออ โอเค ต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง curse นะ ซึ่ง Curse Arena เนี่ยมันบอกว่าทุกๆ Arena จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็น Curse อ่า ใน Curse Arena เนี่ย เอาชนะ Curse Arena เพื่อ Evolution Stone แล้วก็ได้เพชรที่มากขึ้น ซึ่ง Evolution Stone ที่มันบอกก็คือ อ่า อันนี้ นี่นี่นี่ คือ Curse อ่ะมันจะมีขึ้นเตือนว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าสำหรับ Curse มันจะแจ้งเตือนยังไงนะ เออ นั่นแหละเนาะ ซึ่ง raid ใหม่ที่เพิ่มมาก็คือ raid Rumbling Arena นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเรื่องระบบ craft แล้วก็เรื่อง curse เนาะ เออ โอเคนะ ต่อไปก็เป็นพวกหัวข้อย่อยๆ อย่างเรื่อง Wheel Spin เนาะ เออ ซึ่ง Wheel Spin เนี่ยอยู่ตรงข้างๆที่ใส่โค้ดเนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออ นี่เปอร์เซ็นต์ drop ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าในกงล้อเนี่ย Curse Note คือคุ้มสุด มันให้ตั้งร้อยอันนะนะ เออ ส่วนคาเกยามะแล้วแต่คนชอบอะแต่ส่วนตัวกูว่ามันไม่คุ้มอะได้ curse ร้อยอันเนี่ยคุ้มกว่าเยอะ เอาไปรี passive ให้ตัวรับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค แล้วก็เรื่องต่อไปก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ level cap เนาะ เออ คือตอนนี้เลเวลตัวละครเนี่ยมันอัพตันอยู่ที่ เก้าสิบ เนาะ เนี่ยเดี๋ยวดูอย่างตัวละครนี้ก็ได้เนี่ยยูมีเนี่ยเห็นปะเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบ นะ เออ ต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ quest ที่บวกตัวละครเพิ่มหนึ่งตัวเนาะ ก็นี่ก็เป็น quest นี้ Arena สองเนาะ ก็คือเราต้องเอาชนะ raid ไททันให้ครบ สิบ รอบเนาะ ถึงจะได้เพิ่มตัวละครหนึ่งตัวนะ เออ ก็ที่อ่านๆมาก็คงมีประมาณเท่านี้แล้วมั้ง แล้วก็ buff buff เปิดเร็วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ ก็นั่นแหละคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้อ๋อลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง quest ของเจ้าเออร์วินเนาะก็คือสัตว์ขี่นั่นแหละคือเราทำ quest ของเออร์วินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้สัตว์ขี่เรามาเป็นเจ้าเอเลนหรือว่าไททันอ่าเขาเรียกว่าไททันจู่โจมเนาะปุ๊บนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะเออหน้าค่อนข้างตึงเลยนะก็คือ ตัวเอฟเฟกต์ของเจ้าเอเลนนั่นแหละเหมือนกันเดะลองไปเทียบดูอ่ะเหมือนกันเต๊ะเลย แต่ที่แน่ๆคืออันเนี้ยคือวิ่งเร็วมากเว้ยเออ คือเป็นสัตว์ขี่ที่วิ่งค่อนข้างเร็วเลยนะเออส่วนตัวคิดว่าดีนะสำหรับอันนี้เนาะ มีอะไรอีกไหม อืม ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะเออก็อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีเลยนะมันไม่ได้เขียนใน patch note เนาะแต่ว่ามันบอกใน Discord ก็คือ เรื่องการคลิกโจมตีตัวละครนะปกติเราจะต้องคลิกตรงวงกลมสีแดงๆนี้ใช่ไหมมันถึงจะเข้าไปตีมอนแต่มันปรับมาใหม่ว่าคราวนี้กดตรงไหนก็ตีได้เดี๋ยว test ให้ดู สมมติกดตรงนี้ตรงขาปุ๊บนี่เข้าไปตี กดตรงขาขานี่จะน่าจะเป็นขาซ้ายนะเออขาซ้ายก็ตี กดตรงแขนก็ตี กดตรงนี้ก็ตีกดที่หัวก็ตีและ นอกจากนั้นมันกดไกลได้ดูเห็นปะมอนอยู่นู่นกดติด เออเจ๋งนะอันนี้คือควรจะทำมานานแล้วเพราะว่าก่อนที่จะมีระบบนี้เข้ามาเวลาลง raid มันตีค่อนข้างยากนะเพราะว่า มอนมันเดินไปเดินมาแล้วก็ไอจุดโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะเออซึ่งระบบนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะเออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าอัปเดตสามเนาะส่วนเรื่องตัวละครครับแล้วก็ตัวลับอย่างยูมีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันคลิปหน้าละกันเนาะก็โอเคคร่าวๆสำหรับคลิปอัปเดตสามประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันเนาะไปละบาย